สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาต้นคอนโดนางฟ้ากัน มาตัดมาตัดนะคะ ไม่ได้มาหา เพราะว่ามีอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ เป็นต้นเล็กๆ นี่เทียบกับมือนะคะ นิ้วมือเรา นี่เล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะตัดไปใส่กระถางเล็กๆ ดูน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ใส่ถุงมือหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราเอากระสอบมาลอง นี่กระสอบ เมื่อกี้ตัดไว้แล้ว เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองไปชำกัน
เอาแบบไหนนะ
อันนี้
เอาหมายเลขเอง
ขุยมะพร้าวเอา
ขุยมะพร้าวเล็กๆ
เนี่ยกาบมะพร้าวก็ได้ เอามาใส่แค่สองสามอัน ลองก้นเพราะว่า รูไอ้นี่ใหญ่มาก ทรายเราผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้มันต้นเล็กนะ เราก็จะเอาไว้ เอาใส่เยอะๆ ให้ดูสวยงาม จัดเรียง เป็นสวน มีเด็กอยู่ใกล้ๆนะ
ดีไม่ได้ใช่ไหม เพราะดีๆไม่ยอมถ่ายคลิป ไม่ถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่จ้าเด็กๆ
แล้วสองอันไม่ได้อะแค่นั้นแหละ
ฮะ เออ งั้นก็เอา เอาอันนั้นมาเลย
เนี่ยถ้าทำได้ ไม่ร้อยหนึ่งถ้าขายได้ก็จะขายได้แล้วนะ ไม่ต้องเยอะ เอาทีละนิด ไม่ต้องเยอะ นิดเดียวลูก เพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ดินที่ป้าไอรีน ไม่ต้องเยอะ
แล้วผมมาตั้งตรงนั้นนะ
อืม เดี๋ยวเอาไปตั้งเรียง เรียงนู่นเลย เอาสวยๆลูก ไม่ต้องเยอะ ไม่เยอะไปลูก เอานิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ดิน เอาแค่นี้ แค่นี้ลูก
เอาไว้ทำดีๆด้วย
เก่งมาก
เออ อ่ะ อ่ะ
เอาไว้แบบแบบ เอาไว้ให้ปลาเลย หืม ไม่จะแค่นี้ไหม
เอา เอานิดหน่อยค่ะ โอ้
ไม่อยากทำ
มันมีหนามค่ะ เด็ก เด็กอยากช่วยทำ
ไป วาง
สวยไหม
จะไปวางก่อน กับหนึ่งสอง
ทำงานยังไม่เสร็จเลย
นี่อันนี้สวยแล้ว น่ารัก น่ารัก อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆไปเลี้ยงค่ะ อันนี้นะคะ ก็น่ารักไหม นี่ เราก็โรยหิน หินสวยๆนะคะ นี่ ซื้อมานะคะ ถุงละสามสิบบาท นี่ เอาหิน หินสวยๆ ใส่เลยเลย ค่อยๆโรยนะ เมื่อกี้เด็กช่วยโรย นี่ โรยแบบนี้นะ น่ารัก น่ารัก แค่นี้เราก็ได้กระบองเพชรน่ารัก น่ารักแล้ว อืม อันนี้มีหกแฉกด้วยนะ หกแฉกหลาย หลาย หลายกระถางอยู่นะคะ มีหกแฉก หกแฉกมันจะสวย แต่หายากหน่อย นี่ อืม ใส่ถุงมือ เออ อ่า วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวยงามมาก นี่ เราก็ทำกระบองเพชรเสร็จแล้วนะ ทำกระบองเพชรเสร็จแล้ว สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย อ่า เด็กนะคะ เด็กน้อยก็เอาตุ๊กตาเรานี่แหละ เอามา คลิกของเด็กมา ไม่ใช่เด็กน้อย นี่นะคะ จะมีไดโนเสาร์ มี อันนี้ตุ๊กตาอะไรอ่ะ เออ อันนี้ไขลานได้นะคะ อะไร โอ้โห ไดโนเสาร์ขู่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็เราเราก็เอามาไอเดียมาจัดจัดของเรานะคะ ใครมีตุ๊กตานกตัวเล็กๆ ตุ๊กตาคู่คนตัวเล็กๆนะคะ ก็มาจัดใส่นะมันจะเพิ่มมูลค่าได้แล้วก็สวยงามด้วย อ้าว สวยไหม อ่าหนูถือที่สวยไหม เดี๋ยวจะถ่ายรูปที่ อ่ะมองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ สวยไหม สวยยิ้มด้วยสิอ้ายสวยมากไอยกกระบองเพชรสูงๆนิดนึง โอ้ยมองกล้องด้วย สวย